สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MyroGaming เรื่องเรียนเรื่องเล่นเรื่องเดียวกันกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับนัดก็จะมาพูดเกี่ยวกับ MMORPG นะครับที่ถูกพูดถึงมายาวนานมากกว่า 4-5 ปีนั่นเองนะครับ ก็คือ Ashes of Creation นั่นเองนะครับ หรือว่า AOC นั่นเองนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเกม MMORPG นะครับของเพื่อนๆหลายคนนะครับ แนว Open World แนว PvP Hardcore นะครับ แนวแบบ Grinding แนวแบบ Farming แนวการเล่นแบบ Open World แบบอย่างจัดเลยนะครับ หลังจากที่เรานะครับสาวกของเกมเก็บเลเวลนะครับ fail มาจากหลายๆเกมนะครับ Ash of Creation นะครับถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะครับ ถือได้ว่าเป็นการปลุกความหวังนะครับของสาวก ชาวเล่นเกมยุค 90 หรือว่าชาวสาวกแบบเล่นเกมแนวเก็บเลเวลได้เป็นอย่างดีเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งคอนเทนต์ของ Ash of Creation นะครับ วันนี้นะครับน่าจะมาพูดถึง roadmap นะครับ แล้วก็ความเป็นไปได้นะครับว่าทำไม Ashes of Creation นะครับถึง delay ในการที่จะเปิด Alpha 2 นะครับเกือบ 2 ปีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ร่วมไปปีกว่าๆแล้วนะครับ เพราะว่า Alpha Test 1 นะครับ ครั้งล่าสุดนะครับ เมื่อประมาณปลายปี 2021 หรือว่าเดือน 8 2021 ตาม roadmap ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้เลยนะครับ เพราะว่าที่จริงเนี่ย Ashes of Creation เนี่ยจะมี Alpha 2 นะครับ ช่วงเดือน กุมภาปีที่แล้วก็คือปี 2022 นะครับ แต่ก็พวกเราก็น่าจะเข้าใจได้นะครับ ว่าช่วงนั้นนะครับมีเกมแบบฟอร์มยักษ์มากๆนะครับ ก็คือ Elden Ring แล้วก็ Lost Ark ที่เปิดในทางฝั่งยุโรป แล้วก็ Elden Ring ที่เปิดขายใน Steam แล้วก็ PS4 PS5 แล้วก็ Xbox นะครับทั่วโลกเลยนั่นเอง อันนี้ก็พอเข้าใจได้นะครับ แต่อันนี้ก็ผ่านมาแล้วนะครับ ปีหนึ่งเป๊ะๆนะครับ หลังจากที่เลื่อนไปรอบนั้นเนาะก็ไม่มีข่าวข่าวอีกเลยนะครับ ก็มีข่าวขึ้นมานะครับ เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็คืออะไรเอ่ย ก็คือการที่สตีเฟนนะครับ หรือว่า CEO ของทาง Ashes of Creation เนี่ย หรือว่าทาง Interface Gaming เนี่ยเขาเอ้ย Interpret Studio เนี่ยออกมาเหมือนกับพูดเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งนะครับ dungeon แรกนะครับที่จะออกมานะครับ ก็คือเป็น dungeon อันนี้นะครับ Tower of Carfin นะครับ และรวมไปถึง Tank Specialization ก็คือเหมือนคลาสที่แบบสายแทงนั่นเองนะครับ และรวมไปถึงการอัปเดต UI ต่างๆ นั่นเองนะครับอ่ะเพื่อไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ วันนี้นะครับนัดจะมาพูดถึงเกี่ยวกับรายละเอียดนะครับคร่าวๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะทราบเกี่ยวกับเกมนี้นะครับเราจะมาพูดกันคร่าวๆแล้วกันนะครับว่ามันจะมีทางเป็นไปได้ไหม แล้วเราจะต้องรออีกกี่สิบปีถึงจะได้เล่นอันนี้นัดพูดเล่นๆนะคือนัดพูดเล่นๆกับเพื่อนว่าเฮ้ยเนี่ยเผลอๆนัดอาจจะต้องมีลูกก่อนหรือว่ามีแฟนก่อนแน่เลยกว่าจะได้เล่น Ashes of Creation นะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือไม่ต่ำกว่า 5 ปี 10 ปีนั่นเองนะเพราะว่า process นัดคิดว่ามันนานเกินไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะเขาเรียกว่านะ ช่วงที่ Ashes of Creation Hype จริงๆเนี่ยจะเป็นช่วงสักปี 2020 เพื่อนๆจำได้ไหมช่วงปี 2020 หรือประมาณ 2 ปี 3 ปีที่แล้วนะครับ เป็นช่วงที่แทบจะไม่มีเกมเก็บเลเวลออนไลน์อะไรออกมาเลยนะครับ ถ้านัดเท่าที่นัดจำได้นะ ไม่มีอะไรเลยเพื่อนๆ แทบจะไม่มีอะไรเลยเกมที่แบบเล่นได้ทั่วโลกไม่มีเลยนะ ถ้าจะมีมันก็มีเหมือนกับArc Age ที่กลับมาเปิดใหม่ใช่ไหมแล้วก็มี Ragnarok ซึ่งมันเปิดแบบเปิดเปิดปิดปิดอยู่แล้วนะครับ แล้วมันก็มีปี 2022 ก็คือ Lost Ark นั่นเองก็เปิดมาบูมกลายเป็นเกมที่ถือว่าผู้เล่นมากที่สุดในโลกเลยนะครับ แล้วก็ครองแชมป์ไปในปี 2022 นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ หลังจากที่เราดูมาแล้วนะครับ ถ้าเราจะดูเกี่ยวกับพัฒนาการหรือ schedule ต่างๆ ของทาง Ashes of Creation นะครับ ปีที่แล้วนะครับเราได้ลองเกี่ยวกับเหมือนกับ Sea Combat นะครับเป็นครั้งแรกนะครับ หลายๆ คนก็ได้เข้าไปดูนะครับ Sea Combat ก็คือนั่นแหละช่วง Alpha Test 1 นั่นแหละ เราจะมี Sea Combat นะครับ มี Environment นะครับ มีรวมไปถึงอะไรเอ่ย มีรวมไปถึงเกี่ยวกับเมาส์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์บิน สัตว์บก แล้วก็สัตว์ในน้ำนะครับภาพอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ และยังไม่พอนะครับ ทางเหมือนกับ ทาง Intrepid Studio เนี่ยก็ได้มีการบอกว่าเนี่ยเราจะมีเปิดให้เล่นเร็วๆนี้นะครับอ่ะก็หลายคนก็เหมือนกับดีใจกันไปนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สงสัยว่า เอ้ย ถ้าเราอยากจะเล่น Ashes of Creation เราจะทำยังไงนะครับนี่เป็นเหมือนกับพูดให้แบบให้เพื่อนๆเข้าใจคร่าวๆก่อนเนาะ ก็คือเพื่อนๆสามารถที่จะเป็นเหมือนกับเป็นbackpacker นะครับ หรือว่าเป็นคนที่แบบเหมือนกับ support เกมนี้ได้โดยตรงนะครับ ก็คือจะมี value ตั้งแต่ 75 ดอลยันไปถึง 250 ดอลนะครับสำหรับ 75 ดอลนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าถึง Beta Test ได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะเล่น Alpha นะครับ เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องซื้อเหมือนกับ300 ขึ้นไปนั่นเองนะครับ โอเค ถึงเพื่อนๆจะสามารถเล่นได้ คือพูดง่ายๆนะครับ ถ้าเราดูจากรายละเอียดคร่าวๆ เกี่ยวกับเรื่อง Beta Test หรือว่า Alpha Test ที่เราจะได้เจอนะครับ ก็คือเราต้องผ่าน Alpha Test รอบที่ 2 ก่อนนะครับ เราถึงจะได้เล่น Beta 1 แล้วก็ Beta 2 และนัดคิดว่าน่าจะถึง Close Beta คือพูดง่ายๆนะครับ phase เท่าที่นัดคำนวณมาเนี่ย นัดคิดว่า Ashes of Creation เนี่ย น่าจะรอไม่ต่ำกว่า 2 ปีเลย ถ้า speed ของทางIntrepid Studio เขาวางไว้อย่างนี้ เพราะว่า 2 ปีก่อนอะปีครึ่งก่อนๆนะครับ มี Alpha 1 Alpha 2 เนี่ย คือจากการที่อัปเดตเดี๋ยวนะจะแปะเหมือนวิดีโอไว้ข้างบนนี้นะครับ แทบจะไม่มีอะไรก้าวหน้าเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆดูจริงๆนะครับ เกี่ยวกับทางเขาเรียก Ashes of Creation Map นะครับ ถ้าเพื่อนๆดู map ของ Ashes of Creation จริง ๆ นะครับ เราจะรู้ได้เลยนะครับว่า Ashes of Creation เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ใหญ่มากๆ ใหญ่แบบใหญ่จัดๆเลยครับเพื่อนๆเพื่อนๆที่นัดบอกว่าใหญ่ใหญ่จัดๆหมายความว่าอะไร เพราะว่าทางสตีเฟนนะครับหรือว่า CEO หรือว่า GM ของทาง Intrepid Studio นะครับบอกมาแล้วนะครับว่าเรื่องเรือเนี่ยคือเหมือนกับ ArcheAge นั่นเองจะเป็นส่วนหนึ่งและส่วนใหญ่ของการท่องโลกใน Ashes of Creation เลยนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเขาต้องการให้เหมือนกับมี feeling ของ naval หรือว่า naval หรือว่า sea หรือว่ามี feeling เหมือนการแบบท่องเรือผจญภัยต่อสู้ แล้วก็มี mechanic ของเรื่องของทะเลมาเกี่ยวข้องนะครับ แต่หลังจากที่เราได้เหมือนกับได้ดูอะไรหลาย ๆ อย่างหลังจากการที่เหมือนกับปรับมาแล้วนะครับอัลฟา0เนี่ยก็คือเป็นแค่โซนนี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นตอนแรกๆเนาะก็คือเป็นเหมือนกับแค่โซนโซนเดียวที่ทางวิดีโอแอชมงโกมาก็คือเหมือนมี mini boss มี world boss แค่ตัวเดียวก็คือมีบอสหมีแค่นั้นเองก็คือเป็นจุดๆเดียวนะครับแล้วก็ต่อสู้ environment ต่างๆนะครับส่วน Alpha 1ก็จะเหมือนเป็นเหมือนกับพื้นที่ต่างๆ ก็คือจะเป็น Sea Combat นั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆดูจริงๆนะครับกว่าเราจะได้เล่นจริงๆเนี่ยนัดคิดว่า Alpha 2เนี่ยใช้เวลานานมากนะครับนานจริงๆเผลอๆอาจจะไม่ทันปีนี้ด้วยซ้ำเท่าที่นัดสังเกตดูนะถ้ามาก็อาจจะมาสิ้นปี แต่ถ้าไม่มาสิ้นปีนี้นัดคิดว่าความ hype ของเกมเนี่ยน่าจะลดลงไปเยอะพอสมควรเลยนะครับและอันนี้ยังไม่พอนะครับเกมที่ดีจำเป็นต้องมีอะไร มี raid มี dungeon มี world boss นะครับ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าใช้เวลาอีกนาน แล้วก็รวมไปถึงเขาเรียกว่าอะไรนะ เกี่ยวกับ crafting crafting ยังไม่นับเลยใช่ไหม แล้วก็มีกับ harvesting ก็คือเก็บแร่ตัดไม้เก็บแร่ตัดไม้เนี่ยมีการอัปเดตไปแล้วเมื่อปีที่แล้วก็ถือว่าอ่ะโอเคในส่วนหนึ่งนั่นเอง แล้วก็น่าจะเป็นการ generate copy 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 ไปก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ แต่สิ่งที่นัดกังวลที่สุดณตอนนี้นะครับเรื่อง combat system เรื่อง class ใช่ไหม combat system class dungeon raid แล้วก็เหมือนกับ mechanic อะไรแต่หลาย ๆ อย่างเนี่ยนัดรู้สึกว่ามันยังไม่ลงตัวเท่าที่ควรนั่นเองนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ทำให้เหมือนเกิดความกังวลมาก ๆ นะครับในมุมมองของนัทแล้วก็ตอนนี้มัน delay ไปนานแล้วนะครับ ก็พูดยังไงล่ะ ก็ต้องรอดูกันนะครับว่า Alpha 2เนี่ยจะมาภายในเร็ววันนี้หรือเปล่านะครับ ส่วนถ้าจะมีอัปเดตอะไรต่อไปเพื่อนๆสามารถที่จะกดไลค์กด subscribe ให้นัด MyroGaming เดี๋ยวนัดจะแบ่งเป็นเหมือนกับหัวข้อแยกสำหรับ Ash of Creation เลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่นัดกังวลที่นัดยังไม่ได้พูดต่อเนาะนัดกลัวว่ามันจะเหมือนกับChronicle of Aleria นะครับ Chronicle of Aleria คืออะไรนะครับ เพื่อนๆอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่า Chronicle of Aleria เนี่ยมันคือbiggest scam MMORPG หรือ biggest scam ของเกมนะครับ ที่ถือได้ว่าเป็นอะไรที่ร้ายแรงแล้วก็cost สูงที่สุดก็คือเขา scam เงินไปกว่า 8 ล้านดอลลาร์ 8 ล้านดอลลาร์ 8 3 8 3เท่ากับ8 3 24 ก็ประมาณ 3 เกือบ 300 ล้านนะประมาณ 300 ล้านนั่นเองนะครับ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ก็คือแบบเขาเรียกว่าทีมงาน 7 คนปุ่มเอาไปแล้วก็หายก็คือใช้ชีวิตสบายเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ จากการที่เหมือนกับถ้าเพื่อนๆแบบเป็นแบบ backup Kickstarter เพื่อนๆไม่สามารถที่จะแบบฟ้องร้องอะไรได้เพราะเหมือนกับเราบริจาคเงินให้ไปอะไรเงี้ยเนาะเคสมันก็แทบจะแบบเหมือนกับเลือนลางลงแล้วนะครับคือซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พูดถึงเยอะมากๆในปี 2021 นะครับแล้วก็ต้นปีของ 2022 ครับหลายช่องของต่างประเทศก็ได้พูดถึงเรื่องนี้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะฟังเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์การ scam ของเกม MMORPG ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเพื่อนๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ด้านล่างนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่นัดกังวลนะครับเพราะว่าอันนี้มันก็ เกิน 5 ปีแล้วนะครับที่ Ashes of Creation เนี่ยมันเริ่มมา แต่จะว่ายังไงดีคือ Ashes of Creation มันดีกว่า Chronicle of Elyria มากๆ เพราะมันมีตัวเกมมีอะไรหลายอย่างมี Engine มีอะไรแบบ backup แล้วก็รองรับไว้แล้วนะครับ แต่สิ่งที่นัดกลัวนะไม่ได้กลัวนะว่า Ashes of Creation จะ scam แต่นัดกลัวว่ามันจะไม่เสร็จสมบูรณ์พอที่จะเล่นได้นั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ Milestone ของทาง Ashes of Creation เนี่ยได้ crowdfunding ของแคมเปญของ Kickstarter ครับ crowdfunding ได้แค่ 3 ล้านดอลลาร์เองนะครับ ถือว่าน้อยมากๆ ถ้าเปรียบเทียบกับ Chronicle of Elyria นะครับ ซึ่ง Chronicle of Elyria เนี่ยเดี๋ยวน่าจะแปะภาพให้ดูนะว่าภาพมันน่าเกลียดแล้วก็กากแค่ไหนนั่นเองนะครับแต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่า 3 ล้านกว่าดอลลาร์เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับทาง Ashes of Creation นะครับเขาก็มีอะไรหลายอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเหมือนกับ Pre-order package ซึ่งสตรีมเมอร์หลายๆคนซื้อนัดคาดว่า Pre-order package เนี่ยคนซื้อไม่ต่ำกว่า 100 คนแน่นอนนะครับ และยังรวมไปถึงยอดบริจาคใน Steam นู่นนี่นั่น Patreon รายเดือนอะไรต่างๆนะก็มีเยอะมากมาย อันนี้เราก็ต้องรอดูกันนะครับ ภายในใจนะครับนัดก็หวังว่า Ash of Creation นะครับจะกลับมาเหมือนกับไม่ใช่กลับมาดิเขาเรียกว่าเหมือนกับเร่งทำให้มันเหมือนกับสมบูรณ์แบบให้เพื่อนๆนะครับ สาวก MMORPG ได้เล่นเกมนี้อย่างจริงจังนั่นเองนะเพราะว่า speed gaming นะตอนนี้นัดยอมรับเลยว่ามันเหลืออะไรอีกเยอะมากๆครับเพื่อนๆแบบเยอะแบบเยอะจริงๆ เยอะแบบ เยอะมากต้องบอกอย่างนี้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะรับรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ Ashes of Creation แล้วก็เกม MMORPG อื่นๆนะครับ สามารถที่จะกดไลค์กด subscribe ให้นัด MyroGaming ได้นะครับ วันนี้ยังไงนะขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตข่าวสารเล็กๆ น้อยๆ ของเกม Ashes of Creation นะครับ ยังไงวันนี้นัดขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ